พูดถึงเรื่องของมาตรฐานโครงสร้างของรถโดยสารสาธารณะนะฮะที่เราใช้กันอยู่ ปรากฏว่าในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมามีการตรวจสอบมาตรฐานโครงสร้างครับ ผลที่ออกมาปรากฏว่าไม่ผ่านมาตรฐาน UN มาตรฐานที่ว่าเป็นอย่างไรไปชมไฮไลท์กันก่อนครับ คุณผู้ชมครับพอเราพูดถึงมาตรฐานของรถโดยสารสาธารณะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าแยกย่อยเนี่ยมันมีมาตรฐานหลายอย่างแต่วันนี้นะฮะที่เราจะจับต้องลงไปก็คือมาตรฐานเรื่องของโครงสร้างตัวรถนะฮะตัวถังว่ามันมีมาตรฐานหรือไม่เพราะว่าเมื่อช่วงวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมานะครับทางกรมการขนส่งทางบกเองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปตรวจมาตรฐานโครงสร้างที่ว่านี้แหละครับปรากฏว่าผลที่ออกมานั้นมันไม่ผ่านมาตรฐานของ UN หรือว่ามาตรฐานสากลนั่นเองนะครับใครจะไปคิดฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยรถโดยสารที่เราใช้กันอยู่เนี่ยบางคันครับคุณผู้ชมฮะโครงสร้างมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานก็ได้นะครับเรื่องนี้นายยงยุทธนาคแดงครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยนะฮะว่าหลังจากที่ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมสังเกตการทดสอบความแข็งแรงโครงสร้างรถโดยสารนะครับโดยการพลิกคว่ำคือการทดสอบที่ว่านี้คือเขาลองไปทำให้มันพลิกคว่ำดูฮะว่ามันจะเป็นยังไงตามมาตรฐานของสากลนะครับของข้อกำหนดสหประชาชาติหรือที่เรียกว่า United Nations Regulation UNR 66 ซึ่งเป็นการดำเนินการตามโครงการศึกษาออกแบบโครงสร้างตัวถังรถโดยสารให้มีความแข็งแรงเป็นไปตามหลักมาตรฐานความปลอดภัยโดยศูนย์เทคโนโลยีและวัสดุศาสตร์แห่งชาติหรือ MTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.นะครับวัตถุประสงค์เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะทำโครงสร้างตัวถังรถโดยสารมาตรฐานเนี่ยให้มันมีต้นแบบขึ้นมาแล้วก็เอาให้ผู้ประกอบการนะครับอู่ต่อตัวถังผู้ผลิตตัวรถ เอาไปใช้กันต่อนะครับที่เขาทดสอบกันเนี่ยทดสอบณศูนย์ทดสอบยานยนต์สำนักวิศวกรรมยานยนต์อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีภาพที่เห็นคือตอนที่เขาทดสอบกันนะฮะเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2563 ที่ผ่านมาผลอย่างที่บอกครับการทดสอบยังไม่ผ่าน นายยงยุทธก็ยังบอกอีกนะครับว่าเนื่องจากทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างรถโดยสารโดยการพลิกคว่ำแล้วรถเนี่ยมันยุบเข้าไปในพื้นที่ปลอดภัยของที่นั่งผู้โดยสารซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากครับเพราะว่าการดำเนินการนั้นเนี่ยเมื่อทดสอบและก็เกิดอุบัติเหตุต้องไม่ส่งผลกระทบกับที่นั่งของผู้โดยสารหรือว่าพื้นที่ปลอดภัยภายในรถโดยสารดังนั้นจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับโดยจะใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนก่อนที่จะนำมาทดสอบอีกครั้งหากผลทดสอบพบว่ามีความปลอดภัยกับผู้โดยสารก็จะสามารถเอาโครงสร้างตัวถังที่ผ่านแล้วนะครับไปเป็นต้นแบบให้กับผู้ประกอบการผลิตรถโดยสารเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ดำเนินการกันต่อไปนะครับ ทีนี้นะฮะการทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างรถโดยสารโดยการพลิกคว่ำที่ว่าตามมาตรฐานสากลในครั้งนี้ทางกรมการขนส่งก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันไม่มีนะครับยังไม่ได้มีการดำเนินการทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างเพราะอะไรเพราะว่าขาดอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่จะดำเนินการในเรื่องนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วที่วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยผ่านออกมาได้อย่างไรเขาใช้วิธีแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อถึงเวลาเมื่อก่อนเวลาที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะผลิตรถโดยสารหรือว่าอู่เนี่ยจะประกอบรถโดยสารขึ้นมาคันหนึ่ง แค่ยื่นเอกสารมาแล้วก็ระบุเขียนเข้าไปในเอกสารนะครับว่า รถที่จะประกอบเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงแค่นั้นละฮะประทับตาเซ็นปุ๊บผ่านแต่ว่าไม่เคยมีการนำรถเนี่ยมาตรวจสอบโครงสร้างแบบนี้สักครั้งนะฮะแต่เมื่อมีมาตรฐานการทดสอบแล้วก็จะต้องทำให้สร้างความเชื่อมั่นนะฮะให้กับผู้โดยสารเนี่ยมากขึ้นในด้านความปลอดภัยแล้วก็เป็นไปตามหลักสากลนะครับเพราะว่าอนาคตถ้าผู้ประกอบการจะประกอบรถโดยสารทุกประเภททุกขนาดทั้งรถโดยสารประจำทางรถโดยสารไม่ประจำทางหรือว่ารถ30นะฮะรถเช่าเหมาลำเนี่ยมาตรฐานชั้นเดียวหรือ2ชั้นต้องส่งโครงสร้างรถโดยสารพร้อมกับรายละเอียดรถโดยสารที่จะประกอบนะครับเช่นขนาดรถโดยสารความสูงเท่าไหร่จำนวนกี่ที่นั่งเพื่อให้กรมการขนส่งทางบกดำเนินการทดสอบความแข็งแรงโครงสร้างรถโดยสารโดยการพลิกคว่ำนะฮะให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดก่อนที่จะนำไปประกอบเป็นรถโดยสารแล้วก็ใช้งานจริงกันต่อไป